คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาต่อเนื่องนะครับอยู่ในค่าย PG นั่นเองนะครับทุกคนก็เกมนี้น่าจะเป็นเกม อีกหนึ่งเกมและเกมสุดท้ายของคืนนี้นะครับทุกคนเป็นเกมหมูทองหรือ Lucky Piggy นะครับผมโอเคทุนมา500เหมือนเดิมนะครับ เอา bet ต่ำๆ bet 6ซื้อเท่าไหร่อ่ะ450โอ้โหจัดไปครับผมดอกแรก bet 6ไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับทุกคนขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดูจังหวะก่อนว่ามันได้ดีหรือเปล่านะครับสำหรับเกมแรกนี้นะครับเอ้ยฟรีแรกนะโอเคไปลุ้นกันเลยครับทุกคน Lucky Piggy หมูนำโชคนะครับสำหรับเกมนี้อยู่ในค่าย PG นั่นเองโอ้โหเพชรมาสวย45ไปดีครับ อุ้ย81ใครมาเบิ้ลรถอะไรป่านนี้นะครับทุกคน แม่แห่ นินทำไม่ติดเล่นเกมนี่อยู่นะโหบอกเลย <laughs> ดึกนี่ก็เล่นอยู่ในช่วงเวลา 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับทุกคน โอ้โห ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวแอดจบเกมนี้เดี๋ยวต้องไปเคลียร์นะครับผม โอเคเหลือ bet 2ได้ bet 2นะครับตอนนี้โคตรเค็มเลยนะเมื่อกี้ โอ้หัวร้อนด้วยรถอะไรไม่รู้มาเบิ้ลอยู่ตรงนี้ กำลังเล่นเกมด้วยนะโอ้โหดอกนี้สวยทำไมมาคูณแรกเนี่ย ทำไมไม่มาหลังๆโอ้โหดูดิ หลังๆกลับว่าหน้าลายถูกนะครับทุกคน เกมนี้ก็น่าจะเป็น เกมสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วกันแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับทุกคนก็แอดไม่ว่างด้วยวันนี้ติดธุระแล้วก็มาเล่นสะดึกแล้วนะครับทุกคนไม่อยากให้มันเกินเที่ยงคืนเดี๋ยวเป็นว่าวันใหม่พรุ่งนี้ตอนกลางวันไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน สวยครับ มีต่อหูวายมาอย่างนี้สวยดิ อ่ะมาเก็บคูณไปเรื่อยๆครับผมเพชรมาสักทีนะช่องแรกเรารู้เรื่องเลยนะครับ น่าจะดอกดักโอเค super mega นะครับ สำหรับ bet นี้ถือว่าเยอะเลยนะ bet 2ได้ตั้ง100นะครับ ค่อยๆปั้นใหม่เพราะว่าเมื่อกี้เราซื้อทีเดียวเลย <laughs> bet 6กลับมาเป็น200 เอาเออีกคูณ11ผ่านไปครับผม คูณ12ผ่านครับแล้วก็โอ้โหยาวไปครับมาไหลๆหน่อยไหลๆหน่อยโอเคได้แค่คูณ14นะครับเงินรางวัลไม่กะไปอีก88ครับผมรอบนี้ก็ได้กำไรอยู่นะครับเงินรางวัลรวมไปที่255นะครับเราซื้อไปแค่150เดี๋ยวซื้ออีกสักรอบหนึ่งนะครับ200เอ้ยเบ็ด4ซื้อได้ไหมไม่ได้นะครับทุกคนได้ซื้อ300จัดเบ็ดเดิมไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค คูณ2โอ้โหดอกนี้เต็มเต็มไป สำหรับทุนสำหรับเบ็ดน้อยๆแบบนี้นะครับทุกคนอย่าไปหวังหลักร้อยนะครับเวลาเข้าหน้าลายแต่ละรอบเนาะไม่ได้อยู่แล้วนะครับนานๆอาจจะมาทีนึงนะหน้าลายแพงๆนะครับ ก็เล่นก่อนนอนจะเป็นยังไงครับเนี่ย มาดึกเลยอ่ะ 5 ทุ่มครึ่งอ่ะเกมนี้นะครับทุกคน ก็เมื่อกี้ เกมที่แล้วก็ได้ถอนพอได้อยู่นะครับทุกคนหลักพันอยู่นะครับ จบแล้วรอบนี้รวมไปที่76ค่ะทุนเฉยต้องซื้อเหมือนเดิมนะเนี่ย เพราะว่าเบ็ดอื่นซื้อไม่ได้แล้วนะครับทุกคน โอ้โหสุดยอดเลยนะครับความดิ้นรนอีกแล้วนะครับผม หมูทองจะให้เราถอนก่อนนอนหรือเปล่า ขอตังค์ไม่ยอมกระปุกออมสินหน่อยนะ หยอดหมูเหมือนกันนะครับ <laughs> เพชรมาช่องแรกไม่ได้เหรอ เพชรน่าจะแพงนะเกมนี้นะครับ รู้สึกว่ายังไม่สุดเลยยังเกลือๆอยู่ แต่ว่ายังไม่หมดนั่นเองนะครับทุกคนอย่าเพิ่งโอ้โหเห็นไหมดอกนี้ถือว่าได้เยอะเลยนะครับทุกคนเงินรางวัลก้อนโตไปที่103ครับเอ้ยยะเมกะไปดิ ซุปเปอร์โอ้โหบวกสปินเฮ้ย มันมีวายมาแบบนี้ด้วยเหรอ หูทุกคนเอาแล้วไง มาดิครับ ไหลๆเลยไหลๆเลยโอ้โหได้เพชรเต็มๆ540ดอกนี้ เฮ้อ เสียงดังมากไม่ได้นะครับทุกคนดึกแล้วนะครับโอ้โหเพชรมาอีกแล้วครับ โอ้โหดอกนี้1,200ดอกนี้ที่รอคอยครับมาแล้วครับทุกคน เอ้ย ถอนเฉยเลยว่ะทุกคน เมื่อกี้จะไม่รอดอยู่แล้วตอนนี้ขึ้นมา 2,000 น่ะ อ่ะไม่เป็นไรก็ เรา <laughs> ตื่นเต้นนะครับผมก็เมื่อกี้มันจะไม่รอดอยู่แล้วนะครับยังไงแอดเตรียมใจว่าไม่ยังไงก็ไปต่อไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ก็เป็น 2,199 เดี๋ยวเราซื้อไปต่อนะครับ bet 2ไปก่อนเนี่ยเพิ่งวู่วามนะครับไม่ใช่ว่าได้มาแล้วแล้วก็จะซื้อ bet หนักๆอีกเลย ลอง bet 2ให้มัน สุดไปก่อนเมื่อกี้ก็ bet 2เหมือนกันนะคิดดูนะทุกคนได้เป็นพัน เท่ากับเป็นพันเท่านะครับผม bet 2ได้ดอกเดียว โอ้ได้ จบไป 2,000 เมื่อกี้ยังคิดไม่ออกร้อยหรือพันวะพันเท่าทุกคนพันกว่าด้วยโอ้โหมาอีกแล้ว160ครับ เอาคูณ5ขอให้มันไหลๆเลย ไหลไปไหลไปครับยาวไปยาวไป คูณแค่7นะเงินรางวัลก้อนโต super mega ไปที่186ครับถ้า168นี่ก็จะเป็นเลขมงคลนะครับทุกคนก็ถ้าใครที่เล่นพระก็จะรู้นะครับ 168 เงินรวมไปที่209ครับสำหรับ8 free game ครั้งนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรา เพิ่ม bet ไหมเพิ่ม bet ดีกว่าไหม เดี๋ยวซื้อเท่าไหร่อ๋อซื้อเศษด้านหลังไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เพราะเศษด้านหลังมันมีอยู่ โอ้ย scatter เรียงอย่างสวย ต้องมาแบบสวยๆแล้วแหละแบบนี้ กระดิ่งไปก่อนเลยบอกดอกแรกมา พูดผิดพูดถูกนะตอนนี้เอา มา <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับทุกคนบอกแล้วบอกอีกนะ ก็เงินรางวัลก้อนโตไปอีก54ครับ อย่าลืมนะครับไปกดฝากกดด้วยนะครับถ้าไม่หากไม่เป็นการเสียเวลาก็รบกวนกดเพจให้ด้วยนะครับผมติดตามไว้ให้หน่อยนะเพราะว่าแอดจะมีอะไรจะแจ้งไปทางเพจก่อนเลยนะครับแล้วก็มาในนี้นะครับในคลิปนี้นะครับ เนาะ เดี๋ยวจะได้ไม่พลาดนะครับข่าวสารต่างๆเพราะว่าแอดชอบจัดกิจกรรมขึ้นมานะมันจะได้ดูไม่เหงานะครับทุกคนโอเค คูณ 9,000 มาคูณ 10 มาหรือเปล่าไม่มานะครับทุกคนเงินรางวัลรวมไปอีกแล้วนะครับ super mega อีก137ทุกคนดูดิแค่ bet 2ก็ได้ถอนแล้วครับ นะไม่ต้องไปกดดัน bet หนักๆเพื่อที่จะได้หนักๆนะครับ อันนี้ถือว่า เป็นอะไรที่สุดพอสมควรนะครับเพราะว่าเราทุนมา500เนี่ยแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะได้กลับคืนมาขนาดนี้นะครับทุกคนอ่ะโอเคอันนี้เมื่อกี้มีเศษด้านหลังอยู่300ก็เลยซื้อ bet 4ไปนะครับทุกคน ลอง bet 4สักรอบแล้วก็ ถ้ายังไงแอดก็ไปดีกว่า <laughs> ไปนอนกันดีกว่าครับพรุ่งนี้ทำงานต่อนะครับผม ก็เล่นกันยาวพอสมควรสำหรับเกมนี้นะครับ ขอเกมมาได้นะแอดจะเล่น PG ให้ครบเลยแอดก็ยังเล่นไม่ครบนะครับส่วนใหญ่มาเล่นซ้ำๆอ่ะ แต่เกมที่แล้วเป็นเกมครั้งแรกที่แอดไม่เคยเล่นเลย Buffalo Win นะครับผม โอเคเหลือ4รอบ คูณแค่เท่าไหร่ตอนนี้คูณ7คูณ8แล้วครับเอ้ากระดิ่งมาหรือเปล่าเอ่ยเอ้ยได้ A เฉยคูณ9ครับ10ผ่าน ต้องมาดิต้องไหลดิเอาอย่าค้างสิ ต้องอย่างนี้แหละทุกคน เรียบร้อยครับได้แค่ถึงคูณ11ครับผม super mega ปะไม่ถึงนะเงินรางวัลก้อนโตไปที่133ครับ อ่ะรอบสุดท้ายสวยๆหน่อยโอ้โหเพชรไม่มาเนาะเสียดายนะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรเนาะเงินรางวัลรวมไปอีก256นะครับก่อนนี้เป็น 2,200 แล้วเดี๋ยวไปต่อ bet อะไรดีครับเนี่ย bet 10ไปเลย ฮะ ปั่นแบบปั่นเองปิดท้ายนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็น 2,200 แล้วก็กำไรอยู่ประมาณ 1,700 นะครับทุกคนเอายังไงดีวะเนี่ย โอเคไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับทุกคนจัด bet 10ปิดท้ายไปดีครับ มาเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับทุกคน bet หนักเลย ถ้าไม่ได้ยังไงแอดคิดว่ายังไงแอดก็ได้ถอนกำไรหลักพันนะครับ มาเราเอากำไรต่อกำไรนะครับทุกคนเผื่อมันได้อีกนะครับโอเคทุกคนเผื่อมันได้อีกนะครับมาดิครับเห็นไหม ตัวก็ให้ดอกนี้300แล้วก็ต่อไปอีกครับ ก็ยังดีนะครับทุกคน320ดอกนี้ เหลือ4 4พูดผิดพูดถูกแล้วเพชรมาเพชรมาเหลืออีก3รอบนะครับ แอดหิวข้าวกลางคืนเฉยเลยนะทุกคน ตอนนี้น่าจะ ต้องการข้าวนะครับเดี๋ยวจบเกมกินข้าวอาบน้ำนอนดีกว่าพรุ่งนี้เจอกันนะครับทุกคน FC ทุกท่านนะครับ โอเคสวยคูณ7ตัวเขาให้406ครับแล้วก็ต่อคูณ8ไปอีก32ครับแล้วก็ไม่มีแล้วนะครับทุกคน ก็เงินรางวัลเมกาไป438ก็หุยแอดลืมตัวไปเลยนะเสียงดังเดี๋ยวเขาตื่นกันนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับทางบ้าน FC หรือคนดูนะครับก็เบาเสียงนะกันสำหรับเกมนี้ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับแอดลืมตัวนะครับทุกคนเสียงดังไปหน่อยเนาะตอนนี้เป็น 2,500 แล้วเดี๋ยวปั่นเอา เป็นว่าเราถอน 2,500 แล้วกันเพราะว่าทุนมา500กำไรจะได้เป็น 2,000 พอดีถ้วนนะครับผม อ่ะมันได้เพิ่มหรือเปล่าหรือเอาแค่ 2,500 2,500 พอครับไม่โลภนะครับทุกคนโอเคครบแล้วนะครับทุกคนโอ้โหเหนื่อยเลยนะครับเล่นมาเป็น10 นาทีได้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคน โอเคครับยังไงก่อนอื่นเลยเนาะก่อนจะจากกันไปคืนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งนะครับให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันนะครับแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมแล้วก็กิจกรรมใหม่ๆนะครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับฝันดีแล้วก็สวัสดีครับ